ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แอดหลิวขอรายงานตัว คลิปนี้ดีต่อใจเพราะแอดรวมมีผักผลไม้ที่น้องๆนกแก้วเนี่ยชอบกินบ่อยสุดมาเล่าให้ฟังกันนะคะ เน้นๆของอร่อยที่นกแก้วคลั่งรักหนักมาก ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเปปิต้าแฟรี่ให้ด้วยนะคะ งั้นแอดขอเปิดประเดิมกันที่ผักยอดนิยมที่มักให้น้องๆกินกันก่อนดีกว่า เริ่มกันด้วยพริกนะคะ เอาจริงๆนะคะ ทุกคนเนี่ยรู้ไหมว่านกแก้วเนี่ยกินพริกได้โดยที่น้องเนี่ยไม่รู้สึกเผ็ดเลยจริงๆ และจากที่เหล่านกแก้วได้กินกันแล้วนั้น ก็รู้สึกอร่อยมีประโยชน์ลดอาการเจ็บป่วย ทั้งยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เรียกได้ว่าแซ่บและมีประโยชน์มากๆ แต่หลายๆคนนะคะ คงมีข้อสงสัยว่าพริกเนี่ยให้ได้ทุกชนิดเลยหรือเปล่า เพราะว่าส่วนมากที่เราเจอตามตลาด ในบรรดาพริกเนี่ยก็จะมีพริกแดง พริกจินดา พริกหนุ่ม พริกชี้ฟ้า พริกขี้หนู พริกกะเหรี่ยง พริกหวาน แอดขอบอกเลยนะคะว่าที่กล่าวมานั้นให้นกแก้วกินได้ พริกทุกชนิดนะคะได้หมด ดีต่อนกมากๆด้วย ถัดมาที่ผักสวนครัวเบอร์ 2 กันบ้าง ก็คือพวกกะเพรา โหระพา และใบสะระแหน่ 3 กำนี้นะคะ คือแอดเจอบ่อยมาก ยิ่งเป็นกะเพราที่เราชอบกินแล้ว นกแก้วเนี่ยยังกินได้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะกะเพราขาวหรือกะเพราแดงก็กินได้ทั้งนั้นค่ะ ป้องกันหวัดได้ดี และใบสะระแหน่กับใบโหระพา ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหอมมากๆเลย กินได้ทั้งก้านด้วย กับพวกผักบุ้งนะคะ น้องๆก็ชอบกินมากเลยนะคะ ดูสิกินกันใหญ่เลย ทั้งใบทั้งก้าน นกเล็กๆนะคะ อย่างเลิฟเบิร์ด คอกคาเทลก็ชอบมาก และมาที่นกแก้วใหญ่ๆกันบ้าง นกแก้วอเมซอน น้องก็ชอบกินผักบุ้งนะคะ แต่ถ้าวางไว้เฉยๆเนี่ยน้องไม่แตะละก็ลองหยิบให้น้องกินดูนะคะ น้องก็จะรีบรับไว้เลยทีเดียว และมาทางฝั่งของนกแก้วอิเล็คตัสกันบ้าง ซึ่งน้องมินเนี่ยนนะคะก็ตัวสีแดง แต่ถ้าเป็นสีเขียวแล้วก็จะชื่อน้องโอลาฟนะคะ ทั้งสองตัวนะคะก็ชอบกินผักมากๆเลย ไปต่อกันที่พวกเครื่องต้มยำกันบ้าง ทั้ง3อย่างนี้คือขาดไม่ได้เลย จะมีตะไคร้ข่าใบมะกรูด สรรพคุณดีมากเลยนะคะ แต่ที่สำคัญมันหอมมากเลยอะทุกคน ซึ่งส่วนมากแอดก็จะให้เป็นตะไคร้ เอามาทุบๆให้กลิ่นตะไคร้ออก ก็ไล่หวัดได้ด้วยนะคะ หรือหั่นเป็นก้านๆให้น้องกินกัน เวลาน้องกินนะคะ ปากหอมมากเลยทีเดียว และสิ่งที่แอชชอบให้น้องๆกินกันนะคะ ก็คือใบบัวบกนะคะทุกคน เห็นว่าแก้ฟกช้ำได้ พวกนกตัวเล็กๆจะสนใจมากเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นนกตัวใหญ่แล้วก็ ซึ่งบางตัวก็ไม่ค่อยชอบนะคะทุกคน กับพวกมะระขี้นก กระเจี๊ยบ พวกมะเขือ3อย่างนี้นะคะ และก็มะเขือพวงก็ให้กินได้นะคะ ก็คือของชอบของนกแก้วทั้งหลายเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นนกตัวเล็กแล้วก็จะต้องตัดกระเจี๊ยบ มะระขี้นก และมะเขือให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ถ้าเป็นนกใหญ่เนี่ยให้ตัดครึ่งชิ้น จะได้กินง่ายๆดีแต่แอดต้องบอกเลยนะคะ ว่าจำพวกมะเขือเนี่ยแอดไม่ให้สีม่วงนะคะทุกคน ถัดมาก็คือข้าวโพดหวานกันบ้าง กับข้าวโพดอ่อนนะคะ ทั้งสองเนี่ยให้กินได้นะคะทุกคน ซึ่งน้องก็ชอบมากๆด้วยนะ และใบแมงลักนะคะทุกคน ใบเนี้ยก็กินได้ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะคะ เป็นแบบนี้เลย นกกินได้นะคะ กลิ่นก็หอมอีกด้วย กับพวกถั่วฝักยาวนะคะ แบบนี้ทั้งนกใหญ่และนกเล็กก็กินกันตลอดนะคะ แต่นกเล็กจะกินถั่วฝักยาวทั้งเส้นเลย น้องจะเล็มๆนะคะ แต่ถ้าเป็นนกใหญ่แล้วก็ แอร์สังเกตมา น้องจะชอบแกะถั่วข้างในกินนะคะ จะไม่ชอบกินฝักถั่ว ถัดมากันที่ถั่วญี่ปุ่นกันบ้าง โดยเฉพาะนกแก้วตัวใหญ่นะคะ น้องจะชอบมากๆเลย แต่เจ้านกตัวเล็กแล้วก็น้องจะไม่ค่อยแตะสักเท่าไหร่ สงสัยน้องๆจะไม่ชอบกินกัน และสมุนไพรไทยนะคะ ที่ยืนหนึ่งในใจแอดก็คือฟ้าทลายโจรนั่นเอง แอดนะให้น้องกินน้อยมาก แต่ก็ต้องปลูกติดบ้านเอาไว้นะคะทุกคน และก็อย่างของกินเล่นแอดจะให้เป็นพวกลูกใต้ใบ แบบนี้เลยถ้าใครยังไม่เคยเห็น แครอทก็ได้นะคะทุกคน และจำพวกผักสลัด ผักปลอดสารพิษ ก็สามารถให้ได้ แต่แอดจะไม่ให้จำพวกสีม่วงนะคะทุกคน ไปต่อกันที่โซนผลไม้กันบ้าง ซึ่งแอดก็เลือกให้แอปเปิลหวานนะคะ หาง่ายดีเวลาหั่นให้เป็นชิ้นหรือเป็นลูกเต๋านะคะ ซึ่งลูกแอปเปิลนะคะจะต้องเอาเมล็ดออกด้วยนะ เพราะว่าน้องนั้นกินเมล็ดแอปเปิลไม่ได้นั่นเอง และจะต้องเน้นหวานนะคะ ไม่เน้นเปรี้ยว ยิ่งแอปเปิลเขียวเนี่ยไม่ได้เลยทั้งนี้นกแก้วยังกินมะละกอ กล้วยน้ำว้า ฝรั่ง มะม่วงสุก ลูกหม่อน แก้วมังกร และก็เนื้อมะพร้าวได้ด้วยนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะจะต้องลองชิมผลไม้สักก่อน ก่อนที่จะให้น้องๆกินกันนะคะ อย่างพวกสตรอเบอรี่บางทีก็เจอเปรี้ยวมากๆเลยนะคะ แบบนี้ให้ไม่ได้เลยนะ ต้องเน้นหวานๆห้ามเปรี้ยวเด็ดขาด กับมะม่วงรสชาติเปรี้ยวก็ไม่สามารถให้ได้นะคะ อย่างเช่นมะม่วงเบา หรือมะม่วงตะเพียน บอกเลยนะว่ารสชาติเปรี้ยวห้ามให้เด็ดขาด ต้องเช็คให้ดีก่อนให้น้องๆกินกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ บอกเลยว่าผักสวนครัวกับสมุนไพรไทย ก็มีประโยชน์ดีๆกันทั้งนั้น สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ช่อง Pepita Fairy ให้ด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย